ไอ้ไอ้หูจักร้านอันนั้นก่อนครับไอ้อย่างก็ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่าสุสุสุรสอะไรอย่างครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวรสสุคนนะครับ
รู้สึกคน
สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการคิงมาหาฮากับลำร้อยล้านครับรอบนี้ครับสายเส้นครับก๋วยเตี๋ยวครับมามาหนักแน่นอนกับรอบนอกที่มีครับ ตอนนี้ผมอยู่สายลักของแม่ริมเฮานะครับ แล้วก็จะขี่เข้าไปในเมืองฮะ เออวัดแม่สาอ่าตอนนี้ผมตามหาร้านร้านหนึ่ง นะผมว่าร้านนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอาจจะอันที่ไม่ค่อยตรงแมปเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางให้กันแล้วกันนะไปด้วยกันไปด้วยกัน
ร้านนี้นะครับจะอยู่ในหลืบหน่อยนะผมเริ่มต้นจากจุดที่ทางตรงที่จะขึ้นไปทางในเวียงเนาะถ้าด้านซ้ายมือก็โรงเรียนแม่สานะครับถ้าขวามือตรงข้างๆก็เป็นวัดเนาะอ่าขี่ไปสักกำครับข้างซ้ายมือสังเกตการออกกำลังกายใหญ่ๆฮะนะเดยิมเดวันนะอย่างเดนะฮะที่ออกกำลังกายคนกล้ามนั่นแหละครับเนาะเลี้ยวซ้ายครับมาขี่ซื่อไปสักกำครับตรงไปซื่อๆครับจะหันสามแยกน้อยๆนะสังเกตดูว่ามันมีกำแพงสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ครับแล้วก็ป้ายขวามือจะเขียนว่าอ่าบ้านสมเด็จวัดสมเด็จน้อยนะอันนี้ห้ามซื้อไปนะครับถ้าซื้อไปนี่เรียบร้อยเลยนะอย่างผมเนาะเลี้ยวซ้ายครับขี่ไปสักกำนะสังเกตขวามือจะมีป้ายบอกเลยครับว่าเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวรสสุคนครับอันนี้ก็เลี้ยวขวาเข้าไปปะเลยครับเนาะเปิ้น
อ๋ออ๋อนี่แหละครับร้านนี้ป่ะฮะ อ๋อร้านพี่สาวไอ้เหรอครับ โอ้ อ๋อ ร้านไหนครับร้านนั้นพูดนะครับ
ตั้งร้านอยู่ในบ้านอ่าขนาดในหลืบในบ้านมันยังมีคนต้อยไว้กินอยู่นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวรสสุคนนะครับ อ๋อสวัสดีครับ โอ้โห <laughs> หลงครับพี่ โอ้โห นี่ไอ้เป็นคนหล่อฮะนี่คนดีของสังคมนะคนนี้เข้ามาส่งครับนี่อ่ะ ไปแล้วครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้โห ร้านนี้เลยใช่ไหมฮะ
เออ
โอ้โหนี่อ่ะวันนี้มีเมนูอย่างโดนๆพี่
รู้สึกคนไม่รู้จัก
<laughs> หมูจักต้องฮ้องว่าอะไรครับ
ต้องต้องร้านนมแมม
เออนั่งแมมอ่ะ
ความสวยตลอดกาล
อ่าอ่า
โอ้แต่สังเกตได้คือต้องต้องรีบมาอันมาเตียงนี่บัตรตันนะพี่เนาะ
นั่นน่ะ
โอ้ยไอ้แบบ
มาเตี่ยงมาตัน
อ้าว
แต่ไอ้แบบ
กะฮะอ่ะ
มากๆเลย
เดี๋ยวนี้เราได้เจอคนนำทาง navigator เขา
อ๋ออันนี้กะเปิ้นนำทางมาเหอะ
ใช่พี่ผมไปถามทางไอ้เปิ้ล
โอ้โห กะไปเจอตึ๊บเปิ้นที่ไหนเจ้า
ครับขี่เลยไป คือไอ้ของที่ว่าข้างอนามัยมั้งอะไอ้มา
ข้างอนามัย
แต่อะไรแต่อะไร
ข้างอนามัยอ่ะมีอย่างแนะนำพี่อันนี้
ครับมา มีพี่แม่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ
โอ้เน้นเนื้อเลยครับ
ครับเน้นเนื้อ
มีมี มีสาขาสองด้วยนะ
โอ้พระเจ้ามา
พระเจ้า
จัดให้ผมสักหนึ่งผลงานนะพี่
โอเคครับเดี๋ยวเลยครับ
สังเกตการซ่วยก๋วยเตี๋ยวของเปิ้ลนะครับ อันนี้ต้องขอบอกว่ายอดอย่างน้อยเลย ห้าสิบ ถุงเป็นต้นไปขึ้นไปแน่นอนครับ บัดถึงขนาดบัดถึงเวลาเที่ยงนะครับ สิบเอ็ดโมงนี่ก็ซ่วยใส่กันละนะครับ ผมไปนี่ต้องขอบอกว่าขอไปก่อนเที่ยงอันทั้งลูกค้าหมู่เนี่ยการนะหมู่พนักงานแล้วก็ข้าราชการต่างๆมันจะเข้ามากินครับเราซึ่งมันมันจะวุ่นวายมาก ผมเลยเข้ามาก่อนนะนี่ต้องขอบอกว่าเนื้อเปื่อยมันโดนจริงๆนะแล้วก็น้ำมันร้ายนะนะที่ทุกๆคนสังเกตผมเลยว่าเวลาผมไปที่ไหนแล้วก็หน้าเตานะบรรยากาศหน้าเตามันหอมไปหมดครับ ถ้าใครมากินร้านปี้เปิ้ลนี่จะหอมรู้สึกว่าเครื่องเทศเครื่องที่มันต้มอ่ะอันเนี้ยโดนจริงๆนะถ้าใครมีโอกาสขอให้ได้มาลองนะครับ
โอ้อันนี้ราคาถ้วยละกี่บาทอะพี่
อ่าถ้วยละสามสิบห้าพิเศษก็สี่สิบห้า
สามสิบห้าบาท อ้าวทั่วไปเลยพี่น้อง
ทั่วไปนะครับ
มาครับ
ขายว่าขายอยู่ในบ้าน
คุณผู้ชมครับนะนี่เขาบอกว่าขายในบ้านแต่ในสืบในหลืบในดอยใดอย่างไรยังมีคนมากินอ่ะอันนี้ต้องรสชาติต้องจะอันละจัดกันไปแบบจำๆอ่ะพี่ลั่นแล้วพี่โอ้พี่อันนี้ก็คือน้ำซุปเลยพี่น้อง
น้ำซุปนี่หมูนี่เนื้อ
โอ้โหหอมเลยพี่หอมนะนี่ก็คือวัตถุดิบอ่ะ
วัตถุดิบ
นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาเรามาร้านนะมาร้านอย่างเงี้ยผมมาหลายหลายร้านเลยนะแต่สิ่งที่ผมบอกว่าพิเศษแต่ละร้านก็คืออรรถรสในการกินครับเวลาผมมาร้านเปิ้ลแต่ละร้านนะผมจะได้กินเกี่ยวกับเรื่องอ่าการปรุงของเปิ้ลรสชาติของสมุนไพรที่มันใส่ครัวมันอะในในอ่างเอ้ยในอ่างอาบน้ำของเขาเออประมาณนั้นนะ
ไม่เนื้อมา
นะอ๋อ
นี่ original ดั้งเดิม
ได้อะไรไอ้เป็น
เป็นได้เลยทำไมไอ้เป็นเบาละ
ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้อันนี้การันตีเลย
อ่านี่คนนี้เป็นคนที่จีบกันมาได้จีบกันมาตลอด
รู้แต่เหรอ
ได้นะ
โอ้โห
หลานละ
เมามาตลอด
อ่าปกตินี่พี่แหม่มไปเรียนมาหรือว่าอย่างไรพี่
พี่แหม่มได้เรียนมาพี่แหม่มก็จำสูตรของพ่อของแม่มานั่นแหละแล้วก็มาปรับมาแต่งเอาเนาะ
อ๋อ นะครับอันนี้ก็คือสูตรของคุณพ่อคุณแม่มานะครับเนาะ
เจ้า
อืม
มันใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งนะ
อืม นะฮะ
มันจะเดือดเดือดหน่อย
อ๋อไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งเนาะโอ้โห
แต่น้ำมันร้อน
บึ้มเลยพี่บึ้มเลยอืม
ต้องเน้นกากหมูหน่อยเนอะก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับ อ๋อเน้นกากหมูคือลูกค้ามาปุ๊บปีดจัดเฮือนนั้นเลยโอ้โหอันนี้ก็แอมกินดู
ครับผม นี่น้ำตกเนาะนั่นนะ
ครับ
เนื้อเลือดสดๆนะ
โอ้มีขนาดนะ
ถ้าบะหมี่กระเซาะแถวเนี้ย
ครับ
ง่ายดี
คือมันมีการเลือดคนตายเลยเนาะ
โอ้แน่นอนถ้ามันมีก็เลือกคนนะเซาะแต่มันนี่ได้อยู่ค่ะ
โอ้โห โอ้แต่น้ำนี่คือปริมาณดูถ้วยใหญ่ครับคุณผู้ชมนี่คือสามสิบห้าบาทแต่ถ้าพิเศษก็คือสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ สี่สิบห้าแล้วแต่เพื่อนจะสั่ง
สี่สิบห้า ครับ
ครับต้องถามอ้ายเปิ้นเนี่ยเปิ้นนั่งเก็บเปิ้นเงียบปรากฏเปิ้นรู้ทุกยิ้ม
อืม ครับ อ๋อ
ไปข้างไหน
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่
ข้างในเนาะ
แปดโมงถึงสอง
แปดโมง
แปด
บ่ายสองนั่นแหละกับปิดละ
โมงก็หมดแล้วครับ
โอ้โหบ่ายสองหมด
สองโมงนี่บ่ได้แล้วครับหมด
แน่เหรอ
<laughs> อันนี้ออกสื่อได้นะพี่น้อง
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ นี่คือน้ำปกตินี่คือ น้ำเด็ดๆนี่คือน้ำตกหรือว่าน้ำใสพี่น้ำตกเลยครับ
น้ำตก ค่ะน้ำตก
จัดเลยพี่จัดเลยโอ้โห เทปนี้ผมอยากจะให้เรียวๆยาวๆคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงผ่านจอนี้อันนี้ อันนี้คืออย่าบอกว่านี่กี่บาทพี่ในถ้วยนี่
สามห้าครับ
สามห้าตักใส่ดีๆครับคุณผู้ชมดูครัวป่ะนะครับ
ไปครับ
หันที่ผมน้ำลายปุเลยครับคุณผู้ชมนะ หลายๆร้านหลายๆอย่างมาจู้ผมใจขึ้นนะอ่ะรับไปเลยครับพี่
ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งนะอีกที่หนึ่งครับนี่ก็คือแถวแม่ริมครับบ้านนิวควายไทยโอ้โหพระเจ้ามาเปิดแล้วครับเนาะใครต้องการแลนด์มาร์คใหม่ๆนะครับใครต้องการอากาศสดชื่นแบบโล่งๆโปร่งๆเลยนะอันนี้ก็มีสไตล์ร้านกาแฟตัวเอ้ยนะมีกับข้าวตัวนะมาถ้าใครมีโอกาสมาแถวแม่ริมครับก็ หยิบยกเลยนะนิวควายไทยครับเปิ้ลมาเปิดแหมล้อมแล้วนะเป็นสวนเป็นนาดูแล้วโล่งอกโล่งใจลองมาแอลดูครับผมเนาะอันนี้ฮาว่านะบาเจ้ว่าอันว่าอีเตอร์ผมไปวันเปิดงานโอ้โคตรหลายครับ เจ๋งจริงๆอันนี้ตีมันบอกว่าเปิ้ลเอามาพัฒนาใหม่นะรับประกันเลยนะจากผัดไทยร้อยล้านของแม่ริมเฮาเลยนะถ้าอย่างไรลองมาแอลดูนะครับ
เบิ้ลเลยครับเบิ้ลเบิ้ลเลย
เบิ้ลเลย อร่อยมากไม่มีไส้เลยนะ ไส้หมู
นี่
สะอาดมาก
เอาแล้วปกตินี่คือมากินบ่อยเลยครับคุณพี่ฮะ
บ่อยครับตึงวันครับ
โอ้โหนี่คือเน้นเน้นแห้งเลยครับ
เน้นห้างมีน้ำซุปด้วย
โอ้พระเจ้าขอโทษบัดเล่นเลยนี่คือน้ำซุปมดนี่ขอได้แหม
ได้ค่ะ
อ่า
มีตับ
เดี๋ยว
อืมตับ สะอาดสะอาดอร่อยอร่อยมาก
แล้วอีกส่วนที่หนึ่งนะครับถ้าใครได้เข้าเวียงไปแล้วนะก็ฝากร้านอาหารที่อยู่บนห้างเลยทีเดียวนะครับร้านอาหารมีคุณภาพทุกร้านเลยนะในฟู้ดคอร์ทนะครับอันนี้ต้องขอบอกเลยว่านะ เจ๋งๆจริงๆที่พอมเมดาตึกบีครับถ้าใครไปนี่คือรสชาติอาหารนี่คือขอบอกว่ายกนิ้วได้เลยว่าถ้าบะเจ๋งแต่บะขึ้นห้างและเปิ้ลขายถูกครับพระเจ้านะถ้าใครได้มีโอกาสครับไปฟู้ดคอร์ทนะครับนะตึกบีนะอย่าลืมนะครับว่าตึกบีครับเน้นเน้นย้ำเลยว่าตึกบีถ้าใครปาลูกปาหลานไปแอลในเวียงแล้วหรือว่าไปเรียนพิเศษแล้วนะไปนั่งรอไปอย่างไรครับอันนี้ต้องขอบอกว่าแจ่มจริงๆกับรสชาติอาหารนะครับฝากไว้ตัวเอง <laughs> ครับผม คุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะใส่สักโคกสักหากนะครับอย่างไรก่อนจากจากลากันไปคือปีเป็นฝากร้านสักหน่อยหนึ่งอ่ะพี่ครับขอฝากร้านสักหน่อยหนึ่งครับผม
อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรสสุคนธ์นะก็เจ๊แหม่มเนาะอยู่ในซอกในซอยหน่อยแต่ถ้าออกจากอีนะก็ก็ช่วยอุดหนุนนะคะ
เปิดกี่โมงพี่กี่โมงพี่
เปิดพี่แหม่มจะเปิดประมาณสองเอ่อแปดโมงเมื่อเช้าเนาะถึงสองบ่ายสอง
บ่ายสอง
บ่ายสองค่ะเท่านั้นค่ะ
เท่านั้น หมดก็หมดเลย
หมดก็คือหมดถ้าบ่หมดก็บ่ายสอง
อ๋อ บ่ายสองเท่านั้น
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับลักษณะแบบบีบกันกินอีกแล้วครับท่านนะถ้าอย่างไรครับคุณผู้ชมนะมาก่อนบ่ายสองนะถ้าอย่างไรดูแล้วรีบมากันแล้วกันนะครับฝากร้านนี้ไว้เลยช่วยชมช่วยแชร์ชิงรางวัลลำร้อยล้านจากผมกันแล้วกันครับวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วร้านค้าไหนจะให้ผมไปติดต่อมาเรื่องราคาไม่ต้องอู้ถึงครับแค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
คือบางเตือนนี่คือถ้วยเดียวแบบปอนะพี่เนาะ
ครับ อันนี้เพิ่นเอาใส่ไปบ้านครับผม
เบิ่นกัน อ๋อในบ้านตัว
คือตั้งหาที่เคยได้อยู่ด้วยกัน ความสุขวันนั้นยังจำยังฝังใจ คือตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเป็นอย่างใดก็ใจนั้นยังห่วงหา